สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้Karnsocool แล้ว วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ สิ่งที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เนาะเข้าใจผิด นะครับผม เกี่ยวกับ build ของเราด้วย build ผมที่ผมเล่นอยู่เนี่ย bowshot Lightning Arrow แล้วก็อื่นๆนะครับ แต่ว่าหัวข้อจะไม่เยอะ ส่วนใหญ่ที่ผมเอาหัวข้อนี้มาคือที่ผมเจอบ่อยนะ ผมโดนทักถามบ่อยไม่ก็ ไปเจอแบบ ในกลุ่มเนี้ยอะไรที่มันแบบความเข้าใจผิดเนาะง่ายๆมา ดูดีกว่ามีหัวข้ออะไรบ้าง เริ่มที่หัวข้อแรกดีกว่าครับผม bowshot แรงกว่า Lightning Arrow ซึ่งหัวข้อนี้ผม ตอบไปหลายรอบแล้ว แล้วก็ ขอมาย้ำอีกรอบหนึ่งว่า อย่าเข้าใจผิดนะครับผมว่า bowshot แม่งแรงกว่า Lightning Arrow แรงกว่า bowshot นะครับแรงกว่าเยอะเลยด้วย นะส่วนสาเหตุที่เขามาเล่น bowshot กันอะที่เห็นนะคนที่แบบ damage แรงๆเนี่ยอย่าง damage 500,000 400,000 500,000 600,000 300,000เนี่ยที่เขามาเล่น bowshot กันเพราะว่า เขาเล่น Lightning Arrow ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวคือยังไงคือ mana เขาไม่พอแล้ว อย่างเช่นของผมผมยิง3ทีเนี่ย ผมยิงแค่3ที ผมก็ไม่สามารถยิงต่อได้แล้ว ต่อให้ผม ใส่แบบเจเวล ก็ไม่ช่วยนะครับ ผมใส่แหวนก็ไม่ช่วยนะครับ ซึ่ง ผมก็ต้องย้ายมาเล่น bowshot นะครับ เพราะว่า Lightning Arrow ผมแม่งแดก mana เกินไปแล้ว จะไปใส่ jewel ก็เปลืองเป็นช่อน jewel จะไปใส่แหวนก็เปลืองออฟแหวนอีกคือผมใส่แหวนหรือซอนธนูอย่างเงี้ย ผมต้องหาไปอีกหนึ่งบอทดีๆนะครับผม ซึ่งผมไม่อยากเอา แล้วก็ bowshot ของผมตอนนี้กับ Lightning Arrow performance เท่ากันเป๊ะ Lightning Arrow ผมยิง one shot มอนเหมือนกัน bowshot ผมยิงผมก็ one shot มอนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมเลยย้ายมาเล่น bowshot เพราะว่ามันดีกว่า Lightning Arrow นะใน stage ของผม แต่ถ้าเกิดใครที่ยังเล่น bowshot ได้ damage ยังไม่สูงพอ นะครับ bowshot เอ้ยไม่ใช่ก็แบบ Lightning Arrow คุณแบบเวลน้อย เล่นใน Lightning Arrow ไปเถอะครับมันแรงกว่า bowshot เยอะครับผม แค่นั้นเลย bowshot แม่คือแค่ไม่เสีย mana แค่นั้นเลยครับ ที่เราเล่นกันเนาะ เพราะว่าดูเวลเด็ก39เนี่ย Lightning Arrow 38เนี่ย นะครับเพราะงั้นเคลียร์เนาะว่า Lightning Arrow แรงกว่า bowshot เยอะเลยนะ เพราะว่าสมมติว่าคุณโบเล่น Lightning Arrow อยู่ damage สัก เท่าไหร่เด็ก70,000นะ Lightning Arrow คุณ damage 70,000คุณเปลี่ยนมาเป็น bowshot คุณ damage ประมาณแสนกว่า แต่ว่า bowshot คุณ ผมบอกแล้วว่ายิงมันตายยากกว่า Lightning Arrow ถ้าเกิดคุณ ไม่รู้อยากให้คุณลองเปลี่ยนไปเล่น bowshot แล้วคุณจะเห็นเลยว่า bowshot แม่งยิงมันตายยากกว่า Lightning Arrow จริงๆทั้งที่ Lightning Arrow แม่ง damage น้อยกว่า bowshot นะครับ แต่ว่าความจริงอ่ะแม่งแรงกว่า bowshot เยอะเลยนะครับ ก็ ขอให้เคลียร์เนาะตอนนี้ เรื่องที่สอง ชอบมีคนเวลาคนที่แบบว่า อ่ะเฮ้ยหัวข้อที่สองก่อน พี่ rarity เท่าไหร่ทำไม drop DY บ่อยจัง ถ้าเกิดคนที่ดูผม stream เนาะ แบบผม stream 3 ชั่วโมงเนี้ย drop ที10 DY 10บวกแบบวอล DY อ่ะ drop 10เม็ดบวกตลอด แต่ว่าจะมีคำถามหนึ่งว่าเอ้ยพี่ rarity เท่าไหร่ครับ ซึ่งอันนี้ผมบอก rarity มันแค่100 200ก็พอแต่ผมตอนนี้ผมก็ rarity ยืนที่ 200%ตลอดครับ เนี่ย 205%แต่ว่า หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าที่ผม drop DY บ่อยอะเพราะว่าแม่ง rarity ผม จริงๆมันเกี่ยวไหมมันมีส่วนช่วยครับ แต่ว่ามันน้อย สิ่งที่ rarity ทำให้ผม drop DY บ่อย จริงๆ drop ตลอดนะครับ3 ชั่วโมงผม drop 10เม็ดตลอดถ้าใครมาดู stream ผมทุกวันนะครับ คือ quality ครับผม quality ของ map ที่คุณทำเนี่ย increase quality of item found in this area อันนี้คือความ OP ที่แท้จริงนะครับ quality คือทำให้คุณ drop DY บ่อยที่แท้จริงนะครับ ไม่ใช่ rarity นะ อย่าเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นคุณควรเปลี่ยนคำถามว่า พี่ทำแบบ rarity เท่าไหร่เอ้ยทำแบบ quantity เท่าไหร่ใน map อะแบบกด map เข้าไปดูยังไงใช่ไหมกดปุ๊บมันจะมีขึ้นแบบว่าเอ้ย map มี op อะไร คนถามผมนั้นอันนั้นมากกว่าพี่ทำแบบ quantity เขาเท่าไหร่ครับต่อ map ซึ่งผมทำ150 150บวกเปอร์เซ็นต์ตลอดนะตอนนี้ยังต่ำคือ130 140 quality นะไม่ใช่ rarity ซึ่งผมทำ150บวกตลอด บางทีผมคิด400ยังมี400 400% 300%ก็มีบ่อย 300%นี่บ่อยมาก แต่ส่วนใหญ่ผมจะทำที่150%เกินนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดขั้นต่ำที่คุณอยากทำ100%ก็พอแล้วนะ ขอแค่ quality เนี่ยแบบเกิน100%ก็ถือว่าโอเคแล้วไม่แย่นะครับ แต่ถ้าเกิดเกินไป150 200 300 400เนี่ยจะยิ่งยิ่งโหดครับ ใน DY มัน drop เป็นปกติอยู่แล้วครับถ้าจะฟาร์มแบบนี้นะ บางแบบ drop 7เม็ดด้วยซ้ำบางแบบแม่ง drop 3เม็ดนี้ก็มีบางแบบ drop 2เม็ดประมาณนี้นะครับ ก็ความ OP ไม่ได้อยู่ที่ rarity นะ Quality คือความเก่งที่แท้จริง เก่งแค่ไหน PoE 1มันเอา Quality ออกไปอะครับ คุณได้คิดดูว่ามัน OP แค่ไหน PoE 1คือ Quality มันโกงเกินอะจนเขาต้องเอาออกจากเกมไปอะมันทำให้ economy พังอะนั่นอะมันเก่งขนาดนั้นเลย แต่ภาค2ก็กลับมาเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาออกเป็นภาคหนึ่งหรือเปล่า Quality ก็ต้องดูกันไปครับ ดูกันต่อไป ต่อมาท่านประสงค์พูดตลอดว่า ไม่แนะนำให้ใส่เสื้อ unique 4-5 รูของ build เรา แบบบางคนใส่ Rarity กับกันธาตุเนี่ยบางคนใส่กันธาตุกับสปิริตเงี้ย แต่ทำไมผมถึงไม่แนะนำอ่ะ เพราะหนึ่งครับผมไอเสื้อหานั่นอ่ะ มันไม่มี defensive หาให้คุณเลยนอกจากคุณจะใส่ที่มันกันธาตุซึ่งก็ให้กันต้านธาตุคุณนั่นแหละแค่นั้นเลย แต่ว่าเสื้อมันให้ energy shield คุณน้อยมากให้แบบหลีคุณน้อยมากเท่ากับว่าคุณใส่เสื้อไอ้นั้นอะ คุณไม่มี defensive อะไรเลยครับผม ซึ่ง defensive อย่างเดียวที่คุณสามารถหาได้คือ ต้องอัพ MOM นะครับใช่ไหม ซึ่งการที่คุณจะมาอัพ MOM เนี่ยคุณต้องอ้อม node มาเยอะมากทำให้คุณเสีย node ไปฟรีๆหลาย node แต่ว่า ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือคุณสามารถใส่ Jewel ได้เยอะขึ้น แต่ว่า ผมถามกลับว่า Jewel คุณโหดพอหรือยังนะครับ ถ้าเกิด Jewel คุณโหด คุณมี Jewel แบบแรงเงี้ย3แถว damage บท silver 3แถว3แถว4แถวว่านไป ก็ไม่เป็นไร ใส่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มี ผมบอกว่าคุณเสีย damage ไปหลายหมื่นเลยหลายหมื่นเลยครับเสีย defensive ไปด้วย เพราะว่าบางเพจ คุณต้อง stack mana ให้เยอะที่สุดผมเห็นบางคนใส่เสื้อนี้อัพ MOM mana 1,100 1,900เงี้ย มันไม่ถึกครับ mana แค่900อ่ะถ้าเกิดคุณจะเล่น MOM mana ขั้นต่ำคือ 1,300 ครับต้อง 1,300 ขึ้นไปนะ ถึงจะถึกแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณเล่น MOM แล้ว mana คุณ 1,100อ่ะอย่าไปเล่นเลยครับเปาะเหมือนเดิม วันนั้นผมถึงไม่แนะนำให้ใส่เสื้อนี้เป็นอย่างมาก4รูถึง5รู ผมถึงแนะนำให้คุณไปหาซื้อเสื้อ Hybrid Evasion กับ Energy Shield เนาะไม่ก็เสื้อ Full Energy Shield ไปเลยนะครับ เพราะว่าทำของง่ายกว่าเยอะนะครับมันถึกกว่าด้วยเล่นสบายกว่าครับคุณเล่นอันนี้คือคุณเหมือนคุณไปแบบไปลุ้นหวยอะเข้าแบบไปคุณจะตายหรือเปล่าประมาณนั้นเลย นะครับ เพราะนั้น แนะนำ ถ้าเกิด ทำได้จริงก็อย่าใส่นะเสื้อ unique นะครับ unique มันถึงในเสื้อ4-5 รู ต่อมา damage แรงเท่ากับเคลียร์มอนไวกว่า คำตอบว่า ถาม logic มันใช่ไหมมันก็คือใช่ครับคุณ damage แรงคุณ one shot มันได้คุณก็เคลียร์มอน ได้ไวกว่าแต่ build ของ bowshot แล้วก็บาง build มันไม่ใช่นะครับผม bowshot ILA อ่ะถามว่าทำไม ก็ อย่างที่ผมบอกต่อให้คุณ damage แรงกับ 300,000 400,000 500,000 แต่ผมเห็นบางคนนะ เขาทำ damage 3-4 แสนแต่เขาไม่ทำ core damage เลย ซึ่งหมายความว่าเขายิงบอลนั้นมันไม่ฟรีอะ แต่เขา damage 3-4 แสนอะผมเห็นอยู่ 3-4 คนมั้ง นะครับ เขาทำ bowshot damage 400,000แต่ว่า core damage เขาประมาณ 1,000 1,500มั้งครับแล้วเขาไปโดนที่ lightning damage มาเลย หมายความว่าเขายิงมอนไม่ freeze แล้วก็ Herald of Ice ไม่ proc นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกเกือบทุกคลิป แนะนำใจทุก build ผมบอกตลอดว่า ถ้าคนเล่น Bowshot Lightning Arrow แล้วคุณยิง มอนไม่ freeze HOI คุณไม่ระเบิด build คุณแม่งโคตรกาก นะครับ build คุณคือแบบ พังไปแล้วนะครับ เพราะว่า build เนี้ยการเคลียร์มอน การฆ่ามอนของ build เนี้ย มาจาก Herald of Ice ประมาณ 70% นะครับ คุณยิงมอนไปแตกอะ Herald of Ice แม่งระเบิดมอนไปให้คุณมาประมาณ 70% อะ อันนี้ผมพูดจริง 30% คือมาจากการยิงมาจาก Bowshot ที่ฆ่ามอน แต่ประมาณ 70% 60 70% มาจากการ Herald of Ice ที่ระเบิด ช่วยฆ่ามอนให้คุณ นะครับ เพราะฉะนั้น ต่อให้คุณ damage แม่ง400,000 500,000แต่คุณไม่มี cold damage คุณไม่สามารถยิงมอน freeze ได้ คุณเคลียร์มอนเคลียร์แบบได้ช้ากว่าคนที่ยิงแสนเดียว แต่ว่าเขา freeze มอนได้นะครับ อันนี้เรื่องจริงคุณไปพิสูจน์ได้เลย นะครับ ผมให้คุณท้าพิสูจน์ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ตอนนั้นผมถึงได้บอกตลอดว่าแล้วผมแก้ node ผมให้อัพไออันนี้ตลอดครับ เนี่ยไอวงเนี้ย เพราะมันเก่งมากครับผม มันเป็นวงที่ทำให้คุณเล่นแบบสบาย ช่วยคุณเล่นแบบสบายมาก มันเคลียร์มันได้สนุกมาก คุณอัพไม่อัพอันนี้กับอัพอันนี้มันเห็นผลนะครับผมในการเคลียร์มอน มันจะสะอาดเลยครับถ้าคุณอัพอันนี้นะครับ เพราะว่ามันทำให้ วงระเบิดของ HOI กว้างขึ้นเนาะ แล้วก็ยิ่งเล่นกับ Doomsayer อ่ะโอ้โหผมบอกเลยครับ ยิงกรเดียวไปยัดข้างหลังอ่ะ คือมันสำคัญมากนะครับผม การ freeze มอน นะครับ ต่อมา ผมอยาก พูดถึงคนที่แบบดันแต่ damage เนาะ บอกคนบ้า damage ดันแต่ damage อย่างเดียว แต่ว่า ไปดูกันธาตุตัวเองแบบ damage 4-5 แสนแบบกันธาตุไฟธาตุโค้งเงี้ย 30% เงี้ยก็ไม่เอานะ คือคุณควร balance stat ครับผม damage ควรมี survivability ควรมีนะครับ แบบ damage แรงคุณตายไปคุณก็มี damage ไปทำไมถ้าอย่างนั้นนะ อย่างที่ว่าครับ คุณพูดว่า ผมเคยพูดว่า Dead Eye คุณ damage เยอะก็ไม่โดนมันตีอันนั้นก็ถูกอีกอย่างหนึ่งครับ แต่ให้คุณ damage เยอะแค่ไหน เนี่ยคุณไม่มี durability เลยอะคือ คุณยังไงคุณก็ต้องโดนมันมาตีอยู่ดีครับ ถ้ายิ่งคนโดน one hit ง่ายๆเนี่ยคุณยิงยังไงคุณ damage ล้านหนึ่งอะต่อให้คุณ damage ล้านหนึ่งคุณลงแบบยากครับ คุณโดนอะไรให้กิจตายอะเพราะฉะนั้นคุณ balance stat ให้ดีๆ ควรแบบมีความถึกด้วย damage ควรมีด้วยนะครับ ไม่ใช่ บ้าแต่ damage อย่างเดียวเนาะ ควร balance ให้มันดีๆนะครับ อ่ะต่อมา อันนี้ก็มีหลายคนนะที่เข้ามาถามผมว่าพี่ ผมฟาร์ม full จุย map ไม่ได้ ผมไม่รวยเลย คือ มันไม่เกี่ยวครับผม สมัยคนมีหลายคนที่เข้าใจผิดว่าใครที่ฟาร์ม full จุยไม่ได้คือไม่รวย ไม่จริงครับผม เกมนี้เกมที่เราเล่นอยู่เนี่ย POE 2 เขามีการมันเกมที่มีการฟาร์มที่หลากหลายมาก ครับ คุณไม่จำเป็นต้องฟาร์ม full จุยคุณฟาร์มอย่างอื่นคุณก็รวย ขอแค่คุณศึกษามันให้มากพอครับผม อย่างเช่น คุณฟาร์มมิทัว คุณฟาร์มบอส คุณฟาร์ม Simulacrum คุณฟาร์ม เสร็จบอสแล้วก็ฟาร์มแบบ tower อย่างเงี้ย มันมีหลายคอนเทนต์มากที่ให้คุณได้ฟาร์มแล้วรวยครับผม มันไม่จำเป็นต้องเป็น full จุยครับ นะ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดเรื่องนี้ครับผม มันก็จริงถ้าเกิดที่คุณสามารถฟาร์มถ้าเกิดคุณสามารถฟาร์ม full จุยได้คุณจะรวยที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่ามัน ไม่จำเป็นต้องฟาร์ม full จุย นะครับ คุณสามารถฟาร์มอย่างอื่นได้รวยได้หมดครับ นะคุณอยากจะเป็นพ่อค้ายืนค้าของอยู่แต่บ้านมันก็ยืนเห็ดของ คุณก็รวยได้ แต่ของพวกนี้อย่างที่ผมบอก คุณต้องไปศึกษาครับผมเกมนี้อยากรวย อยู่เฉยๆไม่รวยหรอกครับ คุณลงแบบโง่ๆมันก็ไม่รวยหรอกเนี่ย แบบสมมติแบบผู้เล่นไม้อะเติมแบบได้ก็ว่า โยนแบบลงโง่ๆ ทำอย่างนั้นไปชาติหน้าคุณก็ไม่รวยหรอก คุณต้องศึกษาเกมนี้ครับผม ไปศึกษาซะ YouTube มีเยอะแยะ คนที่ทำคลิปคนไทยก็มีเยอะนะครับ ไปดูเขาซะว่าเขาฟาร์มกันยังไง ถึงได้รวยนะครับ แต่ ระวังหน่อยนะช่วงนี้ clickbait เยอะชอบ clickbait คนที่แบบว่า clickbait คืออะไร clickbait คือคนที่ลงคลิปแล้วแบบแต่ทำไม่ได้อย่างนั้นจริงอ่ะเช่นแบบ ผมเห็นหลายคลิปอะ วันหนึ่งได้100 ดีวายแต่ว่าทำจริงไม่ได้นะครับ ก็ระวังให้ดีเนาะ คลิปพวกนั้นแบบอาจจะทำให้คุณแบบ เข้าใจผิด นะซึ่งผมเห็นหลายคลิปมากตอนนี้เพราะแบบ PoE 2นะคนก็มาทำคอนเทนต์กันเยอะ แล้ว clickbait มันก็เยอะโคตรเลยช่วงนี้ชอบ clickbait เยอะมาก เยอะสุดๆแบบวันละ100ดีวายเงี้ยไปจริงทำไม่ได้เรียบร้อยโดนหลอก ประมาณนี้เนาะก็ระวังให้ดีนะใครมีเพื่อนที่แบบ เชี่ยวชาญทางด้านนี้ก็ให้เขาช่วยดูให้นะว่าคลิปนี้แม่ง clickbait ป่ะหรือไม่ก็ให้เขาสอนเนี่ยครับวิธีการฟาร์มนะให้เขาเล่นเซียนแล้ว ประมาณนี้ ต่อมาเดินเป็นเท่าไหร่ถึงฟาร์ม full จุยได้ ผมเห็นหลายคนเลยแบบมาบ่นในช่องผมไม่ก็บ่นกับผมบ่นในแชทแบบไอ้พี่ผม ลงแบบ full จุยไม่ได้ผมลงแล้วผมยิงมันไม่ฟิตผมลงแล้วผมแตกเลยพี่ คือ อย่างที่ผมบอกครับผม full จุยเป็นคอนเทนต์ที่ยากที่สุดในเกมนะ ผมไม่รู้ยากที่สุดอาจจะเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่ฟาร์มยากที่สุดในเกม ซึ่งผมบอกแล้วคุณต้องมี build ที่โหด มากๆนะครับ ถึงจะฟาร์มฟูจุยได้ไหว ซึ่ง ถ้าเกิดคุณเล่น LA damage คุณอย่างต่ำนะ ขั้นต่ำของ Lightning Arrow นะ ต้องแสน แสนขึ้นไปเท่านั้นครับ ขั้นต่ำของ Lightning Arrow คือแสนขึ้นไป ถ้าเกิดใครเล่น Bowshot ขั้นต่ำของ Bowshot คือประมาณ150,000ขึ้นไปนะครับ และที่ผมบอกว่าขั้นต่ำเนี่ยแสนแสนห้าเนี่ย คุณก็ไม่ได้ฟาร์มสบาย แต่ว่าคุณ Lightning Arrow 100,000คุณฟาร์มฟูจุยคุณก็ยังแบบ หนังชีวิตอะคุณฟาร์มแบบหนังชีวิตอะฟาร์มแบบลำบากอะ คุณต้องมากังวลนู่นกังวลนี่เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่ไง ถ้าคุณอยากสบายจริงๆนะครับ อยากฟาร์มฟูจุยได้แบบ ไหลปื๊ดลื่นปื๊ด ผมแนะนำเลยนะ Bowshot ต้องประมาณสัก250,000บวกนะครับ Lightning Arrow 200,000ไม่200,000ก็ประมาณ190,000 180,000 150,000ประมาณนี้ Lightning Arrow คุณถึงจะฟาร์มฟูจุยได้สบายในระดับหนึ่งนะครับ ก็ใครที่ damage ยังไม่ถึงที่ผมบอกอย่าฝืนครับผมนะ เพราะว่าคุณฝืนไป คุณเสียแบบฟรีๆคุณเสียเวลาในการทำ map ทำเสา คุณเสีย currency ไปเยอะมาก เพราะฟูจุยแบบหนึ่งคุณฟาร์มทีขั้นต่ำผมให้เลยประมาณ 150x อะ ถ้าเกิดว่าคุณเสียแบบหนึ่งคุณเสียไป 150x อะประมาณนั้นอะมันเสียไปเยอะมาก เพราะนั้นอย่า เมื่อใครที่ damage ไม่ถึงที่ผมบอก ไม่ต้องฝืนครับผม ทำ build ขึ้นมาค่อยๆทำ build ให้มันถึงค่อยมาฟาร์ม นะครับ ก็ถือว่าประมาณนี้คุณไปฟาร์มอย่างอื่นได้ครับผมไม่จำเป็นต้องฟาร์มฟูจุยนะครับ รวยได้หมดนะครับ ขอแค่คุณมีความเข้าใจกับ strategy นั้นก็พอแล้ว อย่างต่อมา เป็นประเด็นที่ผม เห็นเยอะที่สุด แล้วก็ บางทีก็รู้สึกหงุดหงิดมากว่าทำไมแนะนำอย่างนี้นะครับ ว่าทำไมคุณต้องแบบ คนที่ไม่รู้แนะนำบ่อยนะ พูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วจะตัวอย่างให้ฟังผมเจอมา เจอทุกวันดีกว่า แล้วมีคนถามไปว่าพี่ผมจะเล่น gambling ผมมีงบ100 DY ไม่ว่าจะเป็น gambling Spark หรือ Bowshot ผมมีงบ100 DY ผมเล่นได้ไหมครับ build นี้ ก็จะมีคนตอบว่า ไม่ไหวน้อง100 DY อะ gambling build แพงมาก Spark ไม่ไหว100 DY แพงมาก Bowshot นี่ยิ่งไม่ไหวเลย ไปเล่น build อื่นเถอะ100 DY อะ คือ จะให้ไปเล่น build ไหนอะ ผมถามกลับดิ build ไหนดีอะ ในเมื่อคุณขนาดถึงบอกว่า gambling กับ Spark ที่เป็น meta build ที่เก่งที่สุดณตอนนี้100 DY เล่นไม่ไหวอะ คุณให้พวกเขาไปเล่น build ไหน เออใช่ไหม มันไม่ใช่ครับผม การที่คุณบอกว่า build 100 DY เล่น gambling ไม่ได้อะคือไม่โคตรตลกเลย ผมดูว่าผมตลกมากเหมือนกับ100 DY เล่นโบเล่น Lightning Red Eye ไม่ได้ เล่น Spark ไม่ได้ มันไม่ใช่นะครับ10 DY นี่10 DY ก็เล่นได้แล้วแทบทุกบิวนะครับ ผมพูดเลย10 20 30 40 50 DY ก็เล่นได้แล้ว เล่นสบายด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีคลิปเยอะแยะ YouTube ที่เขาแบบทำจริง ๆ นะครับ อย่างเช่นผมให้ดู ผมเปิดไว้อยู่ คนนี้นะครับ เขาทำ build Gambling Stack 10 DY ไม่ clickbait ครับผม เขาทำได้จริงเขาแปะหมดเลยครับ เนี่ย แปะทรงแปะชื่อราคาเขาแปะไว้หมดเลย ต่อให้ราคาเกินกว่านี้ก็ไม่เกิน 20 DY เนี่ยครับ คือมันไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิดเนี่ย 10 DY เขาก็สามารถตีบอส tier 4ได้ดูดิคุณดู นี่คือ 10 DY นะครับ build นี้นะเขาซื้อของให้ดูหมดเลยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมขอร้องคนที่ไม่รู้ไม่รู้จริง ๆ อย่าไปแนะนำผิดๆอะไรให้กับคนที่เขาจะมาเล่นบิวมันเหมือนเป็นการไล่เขาอะเขาควรจะคิดอะสมมติว่าแบบสมมติผมเป็นผู้เล่นใหม่แล้วผมถามว่าพี่ครับเล่นบิวพวกนี้ว่าดีวายพอไหมครับ คุณบอกว่าไม่พอเล่นไม่ไหวนี่เป็นคนเป็นผู้เล่นใหม่ไม่ควรจะคิดว่าโอ้โหเกมเหี้ยนี้มันแพ้ชิบหายกูไม่เล่นแม่งไงสัตว์เล่นเกมอื่นดีกว่า ใช่ไหมเฮ้ยเหมือนคุณไปไล่เขาอะซึ่งผมขอร้องครับ อย่าแนะนำอะไรที่มันผิดๆนะครับ Bowshot Lightning Arrow เหมือนกัน บางคนบอกไอ้เหี้ย200 DY กูเล่นไม่ไหวแล้วฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอาคำคิดนั้นออกไป ผมทำ build ให้คนดูของผมอะคนที่แบบเขาติดตามผมอะ3คนงบไม่เกิน30 DY ผมทำให้มาแล้ว3คนนะครับ build ลงได้ทุกคอนเทนต์เกือบทุกคอนเทนต์ยกเว้นเดดิเลียนเอซิมาลาคุม15 ชั้นกับฟูจุยที่เหลือลงได้หมดนะครับ ในงบ30 DY ซึ่งการที่คุณพูดแบบว่าไอ้100 DY เล่น build นั้น build นี้ไม่ไหว ก็จริงอาจจะมีบาง build ที่เล่นไม่ไหว100 DY อย่างเช่นไอ้ build ที่เป็น meta ตอนนี้เหมือนกัน คืออะไรนะบอทเมจใช่ไหมแคทออนดอที่มันต้องใส่เสื้อบิงเอออันนั้นอ่ะโอเคบิวมันแพง เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเสื้อหานี้มันก็คือมันกากเหมือนกันนะบิวนั้นอ่ะมันเล่นได้แต่ว่ามันกากแบบกากชิบหาย แต่พวก gambling Spark บาบาบานู่นนั่นนี่อ่ะคือมันไม่ใช่นะครับ คุณอย่าไปเอาความเข้าใจผิดของคุณมาให้คนอื่นด้วยครับ นะ มันไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิดไอ้ Spark ที่คุณบอก200-300 DY เล่นไม่ไหว คุณไปเอามาจากไหน คุณทำอะไร ผมอยากจะเห็นว่าคุณทำหาอะไรบ้างกับ build ของคุณนะครับ บิวพวกนี้ถ้าเกิดคุณเข้าใจบิวมันจริงๆ คุณทำบิวไม่แพงหรอกครับ จริงๆ ถ้าเกิดคุณเข้าใจว่าบิวมันทำงานยังไงหลักการของบิวนี้ต้องมีอะไรบ้าง คุณทำบิวไม่แพงหรอกแล้วมันแรงกว่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่พูดว่าเอ้ยบิวร้อยดีวายเล่นบิวนั้นบิวนี้ไม่ไหว แสดงว่าคนที่คนพูดเขาไม่มีความเข้าใจในบิวนั้นเลยนะครับ ผมพูดเลย นะเพราะว่าผมก็มีเพื่อนหลายคน นะครับที่เล่น build bucket นะตัว Spark Storm Ember Spark เงี้ย Gambling เงี้ยเขาก็ทำ30-40 DY เขาก็เล่นกันสบายๆนะครับ ซึ่ง ผมขอร้องนะว่าพอเหอะนะครับ ไอ้พวกที่พิมพ์ว่าเฮ้ยร้อย DY build นี้แพง build Gambling ไม่แพงเกินหนีไป ขอร้องครับ พอเหอะนะคุณไม่รู้เรื่องคุณก็อย่ามาพิมพ์นะครับ Lightning Bowshot เหมือนกัน ผมจัดบิวให้หลายคนแล้วนะตามงบเลยเล่นได้หมด อย่างที่ผมบอก Bowshot Lightning Arrow ลงทุนคอนเทนต์ได้ไหม ผมตอบเลยตรงๆว่าไม่ได้นะครับ Lightning Arrow Bowshot คุณทำบิวแรงแค่ไหนคุณก็ยังไม่สามารถลง Simulacrum นะ ผ่านได้แบบ 100% มันผ่านได้ครับผม ถ้าคนแบบเล่นเป็นนะมี step แล้วก็ปรับเปลี่ยนคอนิดหน่อยนะครับ มันผ่านได้แต่ว่า มันจะไม่สบายเท่าบิวอื่น นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหัวข้อสุดท้ายผมอยากเน้นมากผมไม่ชอบเลยแบบ จริงๆผมไม่ชอบอะเวลาเห็นคนถามว่าเฮ้ยบิวนี้เล่นได้ไหมงบเท่านี้เล่นได้ไหมแล้วมีคนเข้ามาตอบเฮ้ย ไม่ไหว หนีไปเถอะ คือพอเถอะครับผมขอร้องนะมันทำให้ คนที่เขามาถามเนี่ยคือเขาจะรู้สึกว่าแบบ ไอ้เชี่ยเกมหานี่แม่งบิวแพงจังไว้สัตว์ไม่เล่นแม่งอะประมาณนั้น ก็ขอฝากไว้เนาะ ประมาณนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะ ก็ไปครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใน stream เนาะ เจอกันครับผม